สวัสดีชาว FIFA Online 4 ทุกคนครับ นี่คือ FIFA Online 4 Academy รายการที่จะมาแนะนำตั้งแต่พื้นฐาน ไปจนถึงรายละเอียดต่างๆ ภายในเกม FIFA Online ใน EP ที่ 3 นี้ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโหมดการเล่นทั้งหมดในเกม FIFA Online 4 โหมดไหนต้องทำอะไร ดูคลิปนี้จบได้รู้จักครบทุกโหมดแน่นอน อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วครับว่าในเกม FIFA Online 4 จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน นั่นก็คือทีมสโมสร และทีมแฟนตาซี มาเริ่มต้นกันที่ฟากของทีมสโมสรก่อนแล้วกันนะครับ โหมดแรกคือ League Match โหมดที่ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้ามาแข่งขันกับ AI ในรูปแบบลีกอ้างอิงจากสโมสร และทีมที่เราเลือกมาตอนสร้างทีม ซึ่งในหน้าแรกสุดจะมีเรื่องของอันดับของเราในลีก และตารางการแข่งขันของเรา มีการแสดงค่าทีม Awareness ที่จะได้จากการเล่นเอาชนะ เพื่อเก็บคะแนนและรับเงินรางวัลไปเพิ่มขึ้น เมื่อเริ่มการแข่งขันครับเราสามารถเลือกความยากของ AI ได้ ซึ่งในช่วงแรกครับอาจจะต้องเล่นปลดล็อกไล่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆก่อน ถึงจะเลือกความยากต่างๆ ได้มากขึ้น และเมื่อเข้ามาแล้วครับเราสามารถเลือกเล่นเอง หรือเลือกให้เล่นด้วยระบบ Manager ก็ได้ รวมไปถึงสามารถใช้การจำลองลีกเพื่อเร่งเวลาในการแข่งขันได้เช่นกัน ส่วนหน้าอื่นๆ ก็จะมีแถบเส้นทางผู้จัดการที่มีภารกิจให้เราทำหากสำเร็จก็จะได้ Star Point เป็นรางวัล มีแถบแสดงตารางคะแนนสถิติในทีมเราสถิติของนักเตะทั้งลีกและ Best XI หรือ 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดของฤดูกาลนั้นๆ โหมดที่ 2 ครับคือ Friendly Match เป็นโหมดที่ทุกคนสามารถกดสุ่มหาเพื่อนเล่นสำหรับใครที่อยากลองจัดทีมสโมสร หรือทีมแบบมี FP มาเล่นขำๆ โดยไม่ต้องซีเรียสกับ ranking หรือสถิติใดๆ โหมดที่ 3 คือ Arena โหมดการแข่งขันในรูปแบบทัวร์นาเมนต์ feeling เหมือนแข่งบอลถ้วยรอบน็อกเอาท์โดยมีทั้งแบบเจอกับบอทรวมไปถึงทัวร์นาเมนต์ที่ให้เราไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วย โดยของรางวัลก็จะเป็นเงิน BP เช่นเดียวกัน โหมดที่ 4 ครับคือ Multi Squad League โหมดที่ให้ทุกคนจัดทีม เพื่อไปแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นแบบอัตโนมัติ เพื่อที่จะไปแข่งหาเงินรางวัลเพิ่มเติมสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่มีเวลาก็สามารถนำมาจัดทีมแข่งควบคู่กันไปได้ โหมดที่ 5 คือ Arcade Mode หรือเอาง่ายๆครับคือโหมดที่เราสามารถสร้างห้อง แล้วชวนเพื่อนมาแข่งในรูปแบบ 1v1 2v2 หรือ 3v3 ได้นั่นเอง ขยับมาที่ฝั่งทีมแฟนตาซีกันบ้าง ฟากนี้จะเน้นไปที่การใช้ทีมแฟนตาซีของเราไปแข่งขันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งขอเริ่มกันที่ส่วนของไฮไลท์เลย นั่นก็คือโหมด Ranking Match ที่ได้รับความนิยมและเข้มข้นที่สุด เพราะเป็นโหมดที่ให้เราจัดทีมแฟนตาซีไปแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆ เพื่อไต่อันดับหรือ Ranking ของเราให้ไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ โดยในโหมด Ranking จะเริ่มต้นซีซั่นด้วยแมตช์จัดอันดับ 3 เกมแรกก่อน โดยหลังจากผ่าน 3 นัดนี้ไป ระบบก็จะจัด rank ให้เราโดยวัดจากผลงาน 3 เกมนี้ รวมไปถึงถ้าใครมีผลงานจากซีซั่นก่อน ก็จะถูกยกมาอ้างอิงด้วย ของรางวัลที่ได้จากโหมดนี้ครับก็จะมีทั้งที่ได้จากส่วนของการเลื่อนขั้น และหลังจากจบฤดูกาลก็จะได้รางวัลจาก rank สูงสุดที่เราทำได้ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Weekly League ที่จะเป็นการสุ่มคนที่มี ranking ใกล้เคียงกัน มาแข่งกันเก็บแต้มเพื่อรับรางวัลเป็น Star Point เพิ่มเติมไปในแต่ละสัปดาห์ด้วย และอีกจุดที่มีของรางวัลเฉียบๆไม่แพ้กัน นั่นก็คือในแต่ละวันหลังจากเล่น ranking จบ 5 เกมแรก จะมีของรางวัลขึ้นมาให้เราได้กดสุ่มหา ซึ่งก็มีลุ้นรางวัลดีๆ อย่างการลุ้นบวก8และเงินจำนวนมาก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆ อย่าลืมมากด rank กันเพื่อตามหารางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดมาครับคือโหมด Ranking 2v2 ที่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโหมดตะลุย rank สำหรับสายที่อยากเล่นร่วมกันเป็นทีมกับเพื่อน โดยรูปแบบการแข่งขัน อันดับและของรางวัลก็จะคล้ายกันกับ 1v1 เลย ใครที่มีเพื่อนอยากไปตะลุย rank ด้วยกัน ก็สามารถเข้ามาแล้วเลือกแบบคำเชิญครับเพื่อชวนเพื่อนเข้ามาได้เลย หรือถ้าใครมาคนเดียว แต่อยากหาเพื่อนเล่นใหม่เนี่ยก็เลือกสไตล์การเล่นของตัวเอง จากนั้นกดเริ่มการจับคู่เพื่อสุ่มเพื่อนร่วมทีมมาเล่นร่วมกันได้ครับระบบก็จะหาคนที่มี ranking รวมไปถึงสไตล์ใกล้เคียงกันโหมดที่ 3 ครับก็เป็น Ranking Manager อีกหนึ่งโหมดยอดฮิตสำหรับสายที่ไม่อยากเล่นเอง เน้นจัดทีม จัดแท็กติก แล้วคุมอยู่ข้างสนาม คอยเป็นผู้จัดการทีม พาทีมของคุณเอาชนะฝั่งตรงข้าม ซึ่งรูปแบบและอันดับก็จะคล้ายกับโหมด Ranking ทั้ง 2 แบบก่อนหน้านี้ เพียงแต่รายละเอียดของรางวัลจะแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้น โหมดนี้เนี่ยเราจะกดเล่นทีละแมตช์เอาก็ได้ หรือจะกด auto ก็มีให้กด 30 เกมต่อวัน ปล่อยให้ทีมลุยยาวๆ เก็บ rank ไปยาวๆได้เลยครับในส่วนของโหมด Arena Multi Squad League และ Arcade Mode ก็จะเหมือนทางฟากของทีมสโมสรเลยครับ เหมือนเป็นโหมดเดียวกัน แต่ว่าสามารถเข้าได้ทั้ง 2 แบบ 2 ทางนั่นเอง ข้ามมาที่โหมด Squad Battle โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ให้เราไปลุยกับบอทหรือว่า AI แล้วก็เก็บแต้มจากการชนะให้ได้มากที่สุดเพื่อไต่ระดับขึ้นไป และรับเงิน BP เป็นของรางวัล โดยแต้มเนี่ยจะได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับความยากของ AI และผลการแข่งขันด้วย ปิดท้ายด้วยโหมด Volta Live อีกหนึ่งโหมดที่เราอยากแนะนำครับสำหรับใครที่ชอบบอล street หรือบอลสนามเล็กซึ่งใน Volta เนี่ยก็จะมีโหมดการเล่นย่อยให้เราเลือกอีก ตั้งแต่การเล่นแบบ Ranking ที่เราสามารถจัดทีมมา หรือมาคนเดียวแล้วจะสุ่มเพื่อร่วมทีมแข่งขันกับผู้เล่นอื่น เพื่อไต่อันดับไปให้สูงที่สุดในแต่ละซีซั่นหรือจะเป็นการเล่นแบบ Friendly Match นัดกระชับมิตรครับที่ก็จะคล้ายกับการไต่ rank เพียงแต่ว่าความเข้มข้นก็อาจจะไม่เท่าเหมาะสำหรับใครที่อยากลองซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อน ถัดมาครับก็จะเป็นแถบคำเชิญ หรือก็คือการสร้างห้องเหมาะสำหรับการจัดทัวร์นาเมนต์หรือว่าเอาไว้แข่งขันกันเองกับเพื่อน และสุดท้ายครับฝึกซ้อมกับ AI อันนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากฝึกซ้อมคนเดียว เลือกความยากของ AI ที่คุณต้องการได้เลย ซึ่งผู้เล่นทั้งทีมเราเอง และคู่แข่งเนี่ยก็จะเป็นบอททั้งหมดเลยครับ ส่วนในแถบอื่นๆ ก็จะมีหน้าที่ให้เราจัดการนักเตะเลือกนักเตะที่เราอยากใช้ในการแข่งขันในแต่ละตำแหน่งหน้าทักษะคือจุดที่เอาไว้ตั้งคีย์ลัดในการกด skill ในแถบ banner ครับก็เอาไว้แต่ง background เพื่อความสวยงามก่อนเริ่มเกม และรายละเอียดของรางวัล ตรงนี้ก็สำหรับโหมด Ranking นั่นเองครับ ในคลิปนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกับทุกโหมดการแข่งขันในเกมไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้าง เพราะฉะนั้นฝากรายการ FIFA Online 4 Academy เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ